ประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเรื่องราวดีๆ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมกันเชิญธงชาติไทย และร้องเพลงชาติไทย เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ ทุกวันจันทร์ จัดประชุมข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง ในสังกัดครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมแสดงพลังความจงรักภักดีต่อ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ลานหน้าศูนย์ราชการจังหวัดระนอง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง และขบวนการสหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมจัดกิจกรรม เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติ จังหวัดระนอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายราชันมีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมโรงเรียนชาติเฉลิม วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเจษฎาขวัญแก้ว สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากรรับฟังโครงการอบรมทางไกล เรื่อง การป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเจษฎา ขวัญแก้ว สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมโครงการประกวดโรงเรียนจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ร่วมประชุมคณะกรรมการ ไอซ์ สหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด นายจักรวาล คาเชนทร ร่วมโครงการผู้ว่า พาเข้าวัด รักษาศีลห้ารักษาความเป็นไทย วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเจษฎา ขวัญแก้ว สหกรณ์จังหวัดระนอง เป็นประธานในที่ประชุมหารือการให้ความช่วยเหลือสหกรณ์ที่ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรกับกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกร โดยมีสหกรณ์การเกษตรกระบุรีจำกัด เข้าร่วม กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ จัดประชุมคณะทำงานการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดในพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลจังหวัดระนอง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง เข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านเกษตรระดับอำเภอของอำเภอสุขสำราญ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ สู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ กิจกรรมการอบรมหลักสูตร การพัฒนาการให้บริการด้วยใจเพื่อสร้างคุณค่าในงาน วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์กองทุนสวนยางจ๊อบรสามจำกัด กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ เป็นวิทยากรในโครงการฝึกอบรม หลักสูตร พัฒนาสหกรณ์เข้มแข็ง ณ สหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเจษฎาขวัญแก้ว สหกรณ์จังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายดุริยศักดิ์ เดชฤดี ผู้ชำระบัญชี ลงพื้นที่ดำเนินการ ขั้นตอนที่ หก จัดการทรัพย์สินหนี้สิน ของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์น้ำทรายแดง วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ รอ ยี่สิบห้าพันสอง จำกัด วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อกระบุรี และสหกรณ์การเกษตรกระบุรี จำกัด วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมงานและจัดนิทรรศการวิชาการงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ปั๊มน้ำมัน ดาบตำรวจสมนึกโมราสิน กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ตรวจเยี่ยม แนะนำ ส่งเสริม กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ทรายแดง และสหกรณ์การเกษตรสุขสำราญจำกัด เพื่อติดตามการใช้เงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนผสมบ้านในกรัง วันที่ สิบหก และ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ตรวจการสหกรณ์ชุดที่หนึ่ง เข้าตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขระนองจำกัด วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หลักสูตร การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางใหญ่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ เข้าร่วมงานและจัดนิทรรศการวิชาการงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ณ ศูนย์เครือข่าย สพก วิสาหกิจชุมชนผลไม้คุณภาพอินทรีย์ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ชุดที่สอง เข้าตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์การเกษตรกระบุรีจำกัด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านบางแก้วจำกัด นายเจษฎาขวัญแก้ว สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการสัมมนาสานพลังยกระดับการขับเคลื่อนศูนย์ประสานการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ สคทช คทช คลายทุกเรื่องที่ดิน วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตกระบุรีจำกัด บุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเจษฎาขวัญแก้ว สหกรณ์จังหวัดระนอง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสืบทรัพย์ลูกหนี้ตามคำพิพากษาสหกรณ์การเกษตรละอุ่นจำกัด เพื่อรับทราบความคืบหน้าการดำเนินคดีแพ่งกับสหกรณ์ และพิจารณาประกาศขายที่ดินของสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนมังคุดบ้านในวง กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ดำเนินการจัดโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการสนับสนุนให้มีการเชื่อมโยงตลาด เครือข่ายระหว่างผู้ผลิตแปลงใหญ่ และผู้ซื้อให้มีการจับคู่ค้า กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนปากจัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินสำหรับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ จัดอบรมหลักสูตรการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร ในสถาบันเกษตรกรรุ่นที่ หนึ่ง ภายใต้โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรจังหวัดระนอง สมาชิกสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกสระนองจำกัด วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สอง เข้าตรวจเยี่ยม แนะนำ ส่งเสริม กลุ่มเกษตรกรทำสวนมังคุดบ้านในวง ผู้ตรวจการสหกรณ์ชุดที่หนึ่ง เข้าตรวจสอบกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดระนอง จำกัด วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หนึ่ง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์รถยนต์โดยสารระนองจำกัด